เรื่องกรรมดีกรรมชั่วอันนี้นี่มันไม่จบสิ้นลงง่ายๆดรอกมันต้องพิจารณากันเรื่อยไปหลักของพระพุทธศาสนามันอยู่ตรงนี้ถ้าใครไม่รู้แจ้งในเรื่องกรรมดีกรรมชั่วนี่เดาผู้นั้นเชื่อว่ายังไม่รู้แจ้งคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าไปเข้าใจว่าเป็นเรื่องกล้วยกล้วยๆนะกรำดีกรรำชั่วอันบุคคลจะพน้นทุกข์ไปไม่ได้นั่นก็เพราะเหตุว่ามันไม่รู้แจ้งนี่เองเนี่ยเมื่อมันไม่รู้แจ้งกรรำชั่วแล้วมันก็ทํากรรำชั่วใส่ตัวแล้วกรำชั่วที่ทํามาแล้วมันก็ละไม่ได้เพราะมันไม่รู้นี่ไม่รู้ว่ามันชั่วนัเนี่ยเมื่อไม่รู้แจ้งในกรรมดี มันก็ทำกรรมดีใส่ตัวเองไม่ได้อดี๋ยวไปเข้าใจเป็นเรื่องธรรมดานะเรื่องกรรมดีกรรมชั่วแล้วนะเราต้องศึกษาให้เข้าใจไว้ทุกคนเลยทีเดียว <c oughs> คำว่ากรรมแปลว่าการกระทำไม่ใช่หมายเอาอย่างอื่นคำว่ากรรมกรรมอันนี้นะ แล้วมันเป็นคำกลางมันยังไม่ดีไม่ชั่วทีนี้มันจะดีจะชั่วได้มันขึ้นอยู่กับเจตนาความจงใจหรือว่าความคิดนึกของดวงจิตนั่นเมื่อจิตคิดดีท่านก็ว่ากุศลกรรมแบบนี้นะเอากุศลกรรมเข้าใส ถ้าจิตเนี่ยมันคิดชั่วท่านก็เอาอากูศนกรรมเข้าใส่อากูศนนี่ถ้าแปลให้ได้ความหมายอย่างแท้จริงแล้วก็หมายถึงความคิดที่ไม่ฉลาดนั่นเองแหละความคิดผิดเห็นผิดเห็นว่าเห็นว่าความคิดอย่างนี้เป็นบาปเห็นว่าไม่เป็น นี่อย่างนี้เราเรียกว่าความคิดไม่ฉลาดไม่รู้จริงตามเป็นจริงเช่นคิดอย่างนี้เป็นบุญเป็นกุศลอา้าวเข้าใจว่าไม่ใช่บุญกุศลซะแล้วไปอย่างนี้นะความคิดที่ไม่ฉลาดไม่ประกอบไปได้วยปัญญา <c oughs> ดังนั้นเราต้องศึกษาให้เข้าใจ ความคิดที่เป็นบุญกุศลในหลักธรรมวิภาคท่านก็กล่าวไว้แล้วคิดไม่โลภไม่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนในทางทุจริตคิดไม่โกรธคือรู้จักให้อภัยแก่บุคคลผู้ร่วงเกินตนใครมาทำละลาบละล่วงกับตน แทนที่ตนจะโกรธเอาเรื่องเอาราวไม่เอายกโทษให้เขาไปซึ่งท่านกล่าวว่าเมตตานั่นแหละ <c oughs> ความคิดอย่างนี้ท่านียกว่าความคิดที่เป็นกุศล <c oughs> ความคิดมองเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วโลกหน้ามีจริงนรกสวรรค์พระนิพพานมีจริง ข้อปฏิบัติอันเป็นหนนทางให้ถึงซึ่งสวรรค์พระนิพพานนั้นมีจริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงจริงทำทั้งมวลเป็นอนัตตาจริงไม่มีพิษอันนี้ความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นในใจอย่างนี้ท่านเดียกว,ว่าความฉลาดหรือว่ากุศลธรรมก็ว่า หมายถึงธรรมะธรธร,ธรมะอันเป็นไปเพื่อความเฉลียวฉลาดนี่แหละคำว่ากุศลธรรมนะให้พึ่งพากันเข้าใจเราดำดิเห็นบาปว่าเป็นบาปจริงเทียบกับคำสอนของผ่้เทยเจ้าได้เลยความเห็นของเราพู้เจ้าทรงตรัสว่าอย่างนี้เป็นบาปเราก็เห็นตามเราเห็นด้วยปัญญาของเราว่าเป็นจริงแท้ อย่างนี้นะแล้วก็สามารถเว้นจากาบาปนั้นได้อพระพทธเจ้าทรงสอนว่าอย่างนี้เป็นกุศลคือความไม่โลภกับเมื่อได้ให้ทานไปมันก็เป็นกุศลนะผู้ใดมีปัญญาหาเงินหาทองเข้าของได้อแล้วก็ละความสน่หวงแหนให้ทานได้นั่นก็เป็นกุศลของผู้นั้นเรียกว่ากุศลธรรมนั่นแหละ บุคคลใดเป็นผู้ละความโกรธได้ด้วยอำนาจแห่งปัญญาหรือด้วยเมตตาธรรมแล้วก็เป็นผู้มีศีนบริสุทธิ์ไม่อิจฉาพยาบาทใครไม่คิดเบียดเบียนใครไม่ผูกใจเจ็บกับใครเลยใจเปี่ยมอยู่ด้วยเมตตากรุณาทั้งกลางวันและกลางคืนอันนี้ก็เป็นกุศลธรรมนี่ชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญกุศลธรรม ให้เกิดให้มีขึ้นในตน <c oughs> บุคคลมาเพ่งพิจารณาเห็นว่าบาปนั่นเกิดจากความคิดที่ไม่ดีคิดเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนอันนั้นแตะความคิดอย่างนั้นถ้าในว่าเป็นบาป ความคิดเผื่อแผ่มีเมตตาอารีต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายไม่เป็นคนใจจืดใจจางทำอะไรก็เพื่อตนบ้างเพื่อผู้อื่นบ้างแล้วก็มองเห็นสังขารร่างกายอันนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเราเขาแล้วก็พิจารณาเห็นว่า การที่ดวงจิตเนี่ยหลงยึดมั่นถือมั่นในขันห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาไอ้เช่นนี้นั่นเรียกว่าเป็นความทุกข์การที่มองเห็นว่าจิตใจนี่มายึดปล่อยวางขันห้าไม่สำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาอย่างนี้เรียกว่ามีความเห็นถูกเห็นชอบตามความเป็นจริง จิตใจของผู้นั้นก็จะไม่มีทุกข์เพราะใจเป็นทุกข์อยู่นี่ก็เพราะมามาหวันไหวไปกับขันธ์ทั้งห้านี่แหละมเมื่อขันธ์ทั้งห้านี่วิบัติแปลปวนไปจิตใจก็พลอยหวันไหวไปตามด้วยเป็นอย่างนั้นมันถึงได้เป็นทุกข์นั่นแหละทีนี้ถ้าว่าอบรมสมาธิอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้ว ก็มาสอนใจนี้ให้ปรุงให้วางขันห้าไม่ถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นแต่เพียงว่าสังขารหรือว่าสภาพที่ปรุงแต่งอาศัยบุญบาปปรุงแต่งธาตุสี่ดินน้ำไฟลมขึ้นเป็นรูปเป็นร่างอันนี้เพื่อให้จิตดวงนี้ได้อาศัยอยู่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นตัวเป็นต,น,ตนจริงจังอะไรเมื่อมันแตกทำลายลงมันก็ไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำอยู่ของเก่า มันไม่มีวิเศษวิโสอะไรเลยร่างกายอันนี้นะเห็นอย่างนี้นะก็จึงเรียกว่าเป็นผู้รู้เป็นผู้ไม่หลงเป็นผู้ไม่หลงทางเดินออกจากทุกข์เมื่อเห็นอย่างนี้นี่เวลาขันห้านี้มันวิบัติลงกิตก็ไม่เดือดร้อนนะเพราะไม่ได้ถือว่าตัวต,วตนเจ็บป่วยหรือไม่ได้นึกว่าตัวตนกําลังจะตายอยู่ อย่างน้นอย่างนี้มันเห็นกรงกันข้ามเห็นว่าธาตุสี่ขันห้ามันกําลังจะแตกจะดับอยู่มันเห็นลงอย่างนี้มันจึงไม่วันไหวไปตามขันทางท่านั้นเมื่อทําจิตได้จิตไม่วันไหวแล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์จิตนี้นะทุกขังไปว่าทนได้ยากทนอยู่ไม่ได้นี่ลงแปลดูสิ คำว่าทุกคำนี้นะก็เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ไม่ได้อดทนต่อความกระทบกระทั่งของขันห้าอันนี้ไม่ได้แล้ววันไว้ไปมาอย่างนี้นะมันก็เป็นทุกข์แหละจิตนี้นะเป็นอย่างนั้นตรงกันข้ามถ้าว่าจิตนี้รู้แจ้งธรรมเป็นจริงแล้วไม่วันไหวอดได้ทนได้ทำยังไงได้เพราะว่าบุญกรรมที่ สร้างมาแต่หนหลังนั่นมันยังไม่หมดอายุของมันมันก็ยังไม่แตกไม่ดับก่อนรูปกายอันนี้นะแต่เมื่อมันยังไม่แตกไม่ดับนี่ถึงเวลามันวิบัตรแริแปรผันไปมันก็วิบัติไปเป็นธรรมดาไปอย่างนั้นเมื่อ <c oughs> มันหมดบุญกุศลอันนั้นลงจริงๆแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องแตกดับทำลายลงอันนี้ก็เป็นกฎธรรมดาอยู่แล้ว <c oughs> ก็เรามาเจริญปัญญานี่นะให้มันเห็นแจ้งขึ้นในใจอย่างนี้ให้มันเห็นแจ้งอยู่เสมอนะไม่ใช่ว่าบางคราวก็เห็นบางคราวก็ไม่เห็นกำหนดพี่นาเวลาไหนก็ให้เห็นแจ้งอยู่เวลานั้นเมื่อมันเห็นแจ้งอยู่เสมออย่างนี้มันก็ไม่หลงแหละไม่หลงเรียกว่าเราเตลียมตัวอยู่ตลอดทุกเวลานาที เพราะเนื่องจากว่าเรารู้ไม่ได้เลยว่าความตายมันจะมาถึงเวลาไหนหรือว่าความเจ็บป่วยไข้นี่นะมันจะเกิดขึ้นเวลาไหนเราก็รู้ไม่ได้ <c oughs> บางคนก็เกิดโรคหัวใจวายอยู่ดีๆก็ล้มลงแล้วตายไปเฉยๆก็มีมีโยดาเด่นอันมมนีนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวอยู่เสมอระมัดระวังจิตใจตัวเองอย่าให้มันไปเกาะไปคล้องอะไรต่ออะไรในโลกนี้ให้มันตั้งมั่นต่อบุญต่อกุศลรักษาความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นในใจนั้นไว้ความรู้ความเห็นที่ถูกต้องดังกล่าวมานั่นนะเมื่อเราได้บำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น ในใจแล้วก็รักษาความรู้ความเห็นอันนั้นไว้อย่าให้มันเสื่อมอ,อย่างนี้เราจึงเรียกว,ว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทแล้วมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อรู้ตัวอยู่ทุกเมื่อรู้ว่าสังขารน,นามรูปนี่มันจะต้องแตกต้องดับแน่นอนนี่เราทำความรู้แจ้งในใจอยู่อย่างนี้ รู้ว่านามรูปน really ี้ไม่ใช่ของเรานี่มันต้องกำหนดรู้เรื่อยไปทีเดียวเมื่อกำหนดรู้อยู่อย่างนี้เมื่อถึงเวลามันจะแตกจะดับมาจริงๆมันก็ตั้งใจได้เลยวันนี้ไม่วันไว้ไม่เศร้าโศกไม่เสียใจไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายเพราะเห็นแจ้งว่า ไม่มีคนตายไม่มีเราตายไม่มีเขาตายมันธาตุสี่ขันห้ามันแตกกระจายออกจากกันเฉยๆมันต้องเห็นอย่างนี้ในใจนั้นแล้วก็ใจก็ไม่หวั่นไหวแล้วใจก็ไม่สะดุ้งววากลัวอะไรมีสติสัมปชัญญะประคับประคองจิตของตนไว้เต็มที่เลย กำหนดรู้กำหนดเห็นความจริงของสังขารอยู่อย่างนั้นไปจนหมดลมหายใจนู่นทำใจได้อย่างนี้นี่มันก็ไม่เป็นทุกข์เละเวลาเจ็บไข้ได้ปวยอยู่ก็ไม่เป็นทุกข์ใจนั่นนะไม่เป็นทุกข์แต่รู้รู้สึกว่าเป็นทุกข์อยู่รู้สึกว่ามีทุกข์อยู่แต่ใจหากไม่เป็นทุกข อาคำนี้มันก็ฟังยากอยู่เหมือนกันนะนั่นแหละ <c oughs> หมายความว่าเราถือเอาลักษณะของทุกเรากำหนดรู้ได้อาการกายขบวนกวายอยู่นั่นน,ะนั่นแหละคือลักษณะห่งความทุกข์ของร่างกายวันนี้การที่เราควบคุมจิตใจได้ไม่ให้จิตนิวรณ์ไหลไปตามอาการของร่างกายนั้น นั่นเราเรียกว่าจิตไม่เป็นทุกข์จิตตั้งมั่นอยู่ด้วยดีโดยลำพังถ้าจิตวันไว้วไปตามร่างกายทั้งกายก็เป็นทุกข์ทั้งใจก็เป็นทุกข์แบบนี้ทุกข์ทั้งสองอย่างเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นบบดนี้เรามาฝึกใจนี่ลงไปอันร่างกายนี่มันจะฝึกยังไงยังไงมันก็ไม่ฟัง มันก็แปรผันวันไว้ไปตามหน้าที่ของมันอยู่อย่างนั้นนะแต่ว่าใจคนเรานี่สามารถฝึกให้ตั้งมั่นได้สามารถฝึกให้ฉลาดให้รู้เท่าสังขารน,นามรูปอันนี้ได้ไม่ใช่ว่าฝึกไม่ได้ <c oughs> ถ้าว่าฝึกไม่ได้แล้วไซพระพุทธเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงเทศนาสาั่งสอน พุทธบริษัททั้งหลายให้ฝึกตอนถ้าหากว่าฝึกไม่ได้จริงๆนะพระองค์ไม่สอนเลยน mm hmm. ก็มาในเมื่อพระองค์ฝึกพระองค์ได้แล้ววันนี้คนอื่นทำไมจะฝึกตัวเองไม่ได้ mm hmm. นั่นมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละดังนั้นเมื่อพระองค์รู้ว่าพระองค์ฝึกพระองค์ได้ด้วยอุบายอันใด พระอ,องค์ก็แสดงอุบายอันนั้นให้ผู้อื่นฟังผู้อื่นได้ฟังแล้วก็เอาไปฝึกตนตามแนวที่พระอ,องค์เจ้าฝึกมานั่นถ้าฝึกจริงๆตามแนวนั้นจริงๆเข้ามันก็สามารถดับทุกข์ได้จริงๆนี่มันเป็นอย่างนั้น <c oughs> คำว่าดับทุกข์นั่นหมายความว่าจิตไม่วันไหวนั่นเองแหละ จะให้มันไม่รู้สึกต่อความทุกข์นั้นเสียเลยนั้นไม่ได้มีแต่ท่านผู้เข้านิโรธสมาบัติเท่านั้นแหละจะไม่ได้สัมผัสกับความทุกข์ของร่างกายอันนี้นะแต่ถ้าออกจากนิโรธสมาบัติ <c oughs> ถ้าออกจากนิโรธสมาบัติมาแล้วก็มาสัมผัสกับความทุกข์ความแปรปรวนของร่างกายเหมือนเดิมมาเนี่ะ แต่ว่าท่านหักอดกั้นทนทานต่อความกระทบกระทั่งของร่างกายนั้นได้ซึ่งไม่เหมือนอย่างคนธรรมดาสามัญคนธรรมดาสามัญน,นี่เมื่อร่างกายนี้แปรปรวนกระทบกระทั่งกับจิตนี้เข้าจิตไม่มีกําลังอดทนไม่ได้ก็วันไว้ไปเสียใจเศร้าโศกไปสะดุ้งหวาก,กลัวไปอย่างนี้นะ ในระหว่างพระอริยบุคคลกับคนธรรมดาสามัญน,นี่มันแตกต่างกันอย่างนี้แหละ <c oughs> เพราะฉะนั้นนะขอให้พากันตั้งอกตั้งใจเมื่อเรารู้แนวทางอย่างนี้แล้วพึ่งตั้งอกตั้งใจฝึกตน ทรม,มานตนเข้าไปอย่าไปเห็นแก่ลับแกนอนอย่าเห็นแก่อยู่แก่กินอย่าไปเห็นแก่ความสนุกสนานเพลิดเพลิน <c oughs> ความเพลิดเพลินในโลกนี่ไม่มีสิ้นสุดแล้วเมื่อมาพิจารณาดูผลของมันแล้วไม่มีผลอันดีงามอะไรก็ไม่มีความเพลิดเพลินนี่นะมีแต่ทางเสีย การที่บุคคลใดมาฝึกใจทำใจให้สงบลงได้อันนี้มีผลดีมากนี่แหละมีผลดีจริงๆอ่ะพอเมื่อใจสงบแล้วมันเป็นสุขสบายเหดุนจึงว่ามันมีผลนั่นแหละไอ้ความเพลิดเพลินมัวเมาไปส่งใจไปภายนอกนุ่นไปเพลิดเพลินยินดีพอใจอยู่กับรูกเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสต,ต่างๆในโลกอันนั้นอ่ะ เมื่อเพลิดเพลินเมื่อไปพอใจยินดีแล้วอย่างนี้ไปแสวงหาเมื่อไปได้สมหวังแล้วก็เป็นทุกข์แล้ววันนี้เดือดร้อนนะอืเอาได้มาแล้วมารักษาไว้เอารักษาไปมาหนอหนึ่งกว็วิบัติแปรปรวนไป <c oughs> ก็พลัดพากจากกันไป <c oughs> ไม่มีอะไรที่จะเที่ยงยั่งยืนแม้แต่อย่างเดียว รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีสัมผัสเย็น้อนอ่อนแข็งใดๆก็ดีสิ่งต่างๆมันนี้นะไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงยั่งยืนเลยแต่แล้วทาไมจิตใจมันจึงหลงไปชอบไปยินดีลนะ่ะไอ้ที่มันหลงอย่างนั้นก็เพราะว่าคนสนมากไม่ได้ภาวนาไม่ได้ทวนกระแสจิตเข้ามาสงบอยู่ภายใน ไม่ได้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นดังนั้นจึงไม่เห็นโทษแทงความเพลิดเพลินมัวเมาไปในรูปเสียงกลิ่นรสด,ดังกล่าวนั้นถ้าผู้ใดทวนกระแสจิตเข้ามาตั้งมั่นอยู่ภายในมาเพ่งพิจารณาอัตภาพร่างกายนี้เห็นเป็นของไม่เที่ยงไอย่างนแล้ว มันก็มองเห็นรูปเสียงกลิ่นรสภายนอกนั้นไม่เที่ยงไม่ยังยืนเหมือนกันมีเกิดขึ้นแล้วก็แปรปวนแตกดับไปเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลยนี่มันยอมเห็นอย่างนี้เหตุนั้นมันจึงดับทุกทางใจได้ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้